อีกคลิปนะครับมารีวิวเนื้ออัลปาก้าบล็อกในนะครับ อัลปาก้าบล็อกในอีกหน้านึงนะครับแล้วผมจะ ไปกันไวๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหน้าสวยๆพิมพ์ชัดๆแบบนี้นะครับอัลปาก้าบล็อกในด้านหลังไม่มีชื่อนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เนื้ออัลปาก้าเคลือบนิกเกิลนะครับเส้นขนแมววิ่ง ทั่วเต็มเหรียญนะครับเหรียญนี้สวยนะครับมีลุ้งม่วงติดมาเล็กๆนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับก็ไปเจอที่ไหนก็ เป็นจุดตัดสินใจในการจับเช่าซื้อของเพื่อนๆแฟนเพจได้นะครับ จำรูปลักษณะโดยรวมของผิวเหรียญไว้นะครับประมาณนี้นะครับ อ่าฮะด้านหน้าประมาณนี้ครับผม เครื่องฉลององค์ประมาณนี้ ไปดูด้านหลังครับด้านหลังไม่มีชื่อนะครับ นี่นะครับยันอย่างนี้นะครับผิวเหรียญประมาณนี้นะครับ จำกันไว้นะครับก็เจอที่ไหนเป็นจุดตัดสินใจในการจับเช่าซื้อได้จำรูปลักษณะของเหรียญแบบนี้ไว้นะครับเนื้อปากกาบล็อกในไม่มีชื่อนะครับ